พี่คือพาพ่อนี่ สวัสดีลูกล่ะ
สบายดี
สวัสดี กอดกันกันมาไปไป เ
เอาเกิดมาใส่เกิด
จับกันกัน จับขี้ข้าพ่อบ่หรอก
ใส่เกิดไหมแม่
ไปไปนะพ่อ เอาได้สิเป็น เมื่อยเจ้าได้ก่อน โอ้ย
ลากกระเป๋าลงมาให้พ่อบานนี่เอ้า
โอ้โอ้ยอ่ามาพี่มาพี่มามา ฮึบ ฮึบเก่งแค่นี้
ใช้ล่อมันน่ะ
แน่นอนนี่
หมุนบัตรนี่
โอ้ เฮ้ยไปใช่น่ะ
ได้อยู่
เอาเข้าเฮือนมาเลยลูกเอาเข้าเฮือนพอ
โลกเข้าเฮือนผม เออโอ้ย ได้ย้อนจะดีจ้า
ไปเที่ยวเที่ยวต่างประเทศมาเลยลูกสาวมารับพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาทิมเลยไป ขึ้น ดึง
เอา เบิ้ง
ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้ให้กำลังใจเนาะ
ย่อย่อก้นไหนหายไปทีเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นลูก
เอาใส่ความสามารถว่าตัวอึ๊บ
โอ้โห สุดยอดสุดยอดเก่งเก่งเก่งเยี่ยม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 ยกโป้ จวดพี่น้องเอ้ย จวดจ้าดจวดจ้าดบัดนี้ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้า เอาเพื่อสิฮอดบ้านฮอดเมือนพี่น้องเอ้ย จนดึกจนเดินพุ่น อ่าน้องบิวลี่จนปิดห้านพี่น้องเอ้ยเนาะ จะฮอดสิบโมงแล้วสิสี่ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เอาก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ย เอ้ มื้อนี้ มาฮอดบ้านฮอดเมืองแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่ ไปพี่น้องเอ้ย ว้าโธ่ลมหนาวห่วยห่วย อ่าพี่น้องเอ้ยวอยวอยมาแล้วเนาะ ปึ๊บอืม เออ ไปพี่น้องเอ้ย ฮอดเรียบร้อย บาดทีนี้ นอนเบิดและบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย เด้บัดนี้บ่บุญกับทานป้องยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ใช่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า <coughs> เฮ้ย ฮะ เดี๋ยว พี่คือพระพ่อนี่ สวัสดีลูกล่ะ
สวัสดีป้าลุงี
สวัสด จะนอนป้าหรือบ่นะ
ไปไป
นอนป้าพ่อนะลูก
เอาขนมอ้าผูไปเมือล่ะไปเมือล่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้ มาเลย มากอดกันกันมาไปไป เออ
เอาเกิด เอาเกิดมาใส่เกิด
จับกันกัน จับขี้ข้าพ่อบ่หรอก
ใส่เกิดไหม
ไผ่ไผ่นะพูนะ รถไฟนะ
ไม่เชื่อวะ ไปเมือหรอ
รถไฟนะ
อุ้ยหนาวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเมือน่ะลุงบุญลุงบุญลุงบุญ
ลุงบุญนั่น
ลุงบุญเมื่อแล้ว
อืม
อุ้ยอุ้ยเย็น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 
อ่า
บ๊ายบาย
ฮอดบ้านแล้วใช่ไหม
บ๊ายบาย
ไปเรื่องเนาะ
โอ้
ฮะ
ฮะ
ไผ่น่ะ
โอ้
อืม
มึงด้วยบอกพ่อได้แพ้มากน่ะ
ไปดี
ว้าสบายด
ไปดี
สวัสดีลูก
ี
<coughs> มีบ่เป็นเพิด
สวัสดี
ฮะ
เออพอ
คือเป็นเพิดในลูกค้า
มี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 
มีอยู่
ไปเอาให้เชี่ยวเนี่ย อ่า
เอว
อ่า นี่ล่ะท่านนอนมาลง
เอาห่อหนึ่ง
ฮะ
ลูก
อ่า มาพี่ละมาพี่ละ อืม
และประธาน
ไป ประธานป้องชาแนลเอิ้นมาดูใช้ฮะน่ะ
ถ้าป้องจะแนวยังบ่นอนอยู่มาเลยเนาะ
อ่าที่โทไอ้พ่อขึ้นก็ให้ตกเลยนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อให้พ่อให้ลงมาพี่ลงมาพี่ มันบ่ได้มีอย่างในโลกนะ
มีแต่
เบิ่ง
มีแต่อ่ะ
มันบ่มีเบิ่งพ่อพ่อเปิดให้เบิ่งไหมไป ลงมาก่อนไป เบิ่งพ่อจะเปิดให้เบิ่งมันแล้ว
ท่านปอกท่านปอกน้ำขึ้นก่อนนะ
เออ
แม่
เบิ่งเบิ่งมันบ่ได้มีอย่างในโลกนี่เบิ่ง พ่อบ่ได้ชื่อภาษา
โอ้ย โอเค
นี่นี่มีแข็งน่ะ มีแต่ตาวแต่เตียวนี่
มีแต่เปล่า
เอาอีกก็ได้หัวนึง
อืม
เอากันลูกตัวหนึ่ง
ใช้นี่เอาเอาขนมเจ้าเพียลูกเอา
ผมไปเอาเค้กจะถูกไหม
มันบ่มีเค้กนะ ไปจะไปซื้อมันซื้อบ่ทันมันเลิกแล้วมันจะขนมนี่ได้ขนมมาด้วย ขนมเค้กนี่นะ
ขอบใจพ่อเลยไหม
โอ้ย ลูกชิ้นนี่นะลูกชิ้นนี่ด้วย
ถ้าไม่หิวใช่ไหมน้อง
อืมเอาลูกชิ้นนี่นะว่าหิวเองได้บักนักหนึ่งอะช่วยลูกนี่
เอาตัวได้สั่ง
เออ เออ ไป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  อืม เอาไม่ตาวนี่
เอา
จานเฮาฮอดบ้านเรียบร้อยเลย
ก็ดี
สบายดีเอาเบาบ่ เบาก็ยาจ้าดอกบ่บ่ก็ยาบ่บ่บ่เอามาให้ลูกใช่ฮะ
อ๋อ
เรื่องไงบ่บ่ว่าตาวนี่
เอาไว้แกงแซ่บไหม
ไหนไม่แต่ครัวเอา
เจ้า เอาอยู่บ่ยัน
เขา
เนื้อนบ่มัก
เขาบ่กินบ่ เออให้
นั่นบ่ได้มัก
ถามประธานดูทานเราจะเอาอยู่บ่
แต่ทางคือว่ามีอันหนึ่ง
ทานป้อง เออเพิ่นชื่อเพิ่นก็ชื่อคือกัน
ผู้คนก็ซื้อคือกัน
ใช่น่ะ นี่ไร พี่น้องเอ้ยหากมาฮอดเฮือน <coughs> โอ้ ได้ฮอดยัง <coughs> เอา
ตัดทิ้งจุบทุ่มลง ตาพักตับ นี่อยาก
เอาได้สิเป็น เมื่อยเจ้าได้ก่อน โอ้ย
เนาะสบายดีได้อพี่น้องเออ
สบายดีเด้อยังเนี่ยนี่
นะ
ดีใจบ่ฮอดบ้านนะ
โดย
ใจฮอดบ้านฮอดช่อง
ดีพี่น้องเลย
อืม
เป็นไงจัน
ผมเห็นก่อนเนาะผมเจ้าเห็นเนาะ
ไว้ก็จื้ออยู่ เจ้าว่าบ่มักลำๆเนาะ
บ่งอเอ้ยบ่เบิ่งตาเดียวก็ฮู้ว่าบุญนะ เออหัวคิ้วก็ล่องอยู่
เนาะ
ป่ายลำเหลี่ยมบ่
อืมอืม
เอา
ไปมาฮอดเฮือนฮอดชานเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
มีครบ
อ่
เออ
ยังอ่ะ
จะมานอนจ้ะล่ะ
า
ไปใช้
ไปใช้นะ
ไปไหน ฮะ
หนาวดิ
ฮะ
มาต้อนบ่
มา
เออ
มา
หนาวดิ
มาต้อน
เย็นจะจ้อย
นี่
เหรอ
อืมฮะ
อ๋อ
เอามองนั่นเด้มอง
เอ้ยตาล
มองมองชื่อชื่อมากล้วยเด้
อัน
เออ
ตะกี้น่ะอันสามพันมาแล้วสาหามันนี่สามสิบบาท
สามสิบหรือบ่น่ะ
สามสิบแล้ว
อ้าวโอ้ย
แบบนี้เลย
เจ้าใส่นาค่ะ
แรกๆจะปิดตะบ่จะปิดอีหลีห้าพันกีบเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ
หามันจีบ
แม่น เอาต่อขึ้นมาสิบพันนะนี่นะ
พันละสิบห้า
เพิ่มขึ้นมาเรื่อย
เออ
สิบห้ามาเช้าเช้าเช้าห้า
ๆจะได้
โอ้บ่แต่ตั้งแต่แต่รุ่นข้าวเงินนั่นพุ่น
วันนี้สามสิบ แม่มันมาได้แล้วเงินมัน
ข้าวเงินนั่นอะไรพันหนึ่งสามเซนนะ
ไปตาม
ห้าพันกีบ
แต่เขาชื่อว่านั่นใช่บ่เตียง
สามสิบนี่
สามสิบบ่
เออ
สามสิบพันเด้
ไอ้อยู่ใส่ก็สามสิบแล้วเดี๋ยวนี้น่ะแม่
เดี๋ยวนี้นะแพงแพงผมว่าแม่นความ
อ๋อมันชื่อใครชื่อใหญ่คอยชื่อมามันนักรถ <laughs> ชื่อชื่อชิโน่กับสามสิบเนาะ
เอาบุญมาซื้อได้คอยไม่ซื้อบัดนี้
ไปว่ามันดกถ้ามันดกไม่ไม่ยาวน่ะมักอยู่
เมียว่ามันดกกว่าในตลาด
แม่น
ดกดกดกเฮงนี้นี่นะ
อืม
อืม
หนาเลย
เป็นว่ามันหนากว่า
หนา ก็ว่าง่ายๆแกแบบ
ส่วนหลายตลาดมันแบบบางๆ
อืม
บ่
น้อยๆเด้
บ่บ่ยอมนะว่าแล้วก็ม่วนใจม่วนใจรถ
กินที่นะบ่
มันใกล้ปลาหญ้านี่
บ่อึดเนาะ
เอาปลาหญ้าไปปลูกเนี่ยแถวนั้นนะ
มันบ่อึดเด้
คือควายอยู่ใกล้สวนหญ้านี่ม่วนเนาะม่วนเนาะได้ติ
ปวดเอาปวดเอาเด้
คักนี้นี่นะ
แต่ว่า
คักคักคัก
เรื่องเลยเนาะ
ข่อยซื้อเมื่อนั้นน่ะ โอ้ยนี่น้อยนี่ราคาแม่
เงียบ
แม่แงบอยู่ไปปัดกับคู่ออกโก้
เงียบอยู่มันบางบ่
มันเพื่อปัดเพื่อปัดตัวเฮือนนี่ล้นมาเลยติ
สิเบิด แม่นเบิด
มันห่าวเลยเนาะ
มันห้าว
อืม
ใครไหมพี่น้องเนาะ
อันนี้ยังใหม่อยู่ได้นี่เนาะใหม่ยัง
อืม
ไม่ไม่เลย
เขียว
ไม่ก็บอกเขียวๆอยู่
ไม่ยังเกี่ยวอยู่
หากะหาเก็บเมื่อวานนี่เด้
บาดมือข่อยคือรถ
อืม
เชาะบ่เกี้ยง
ไปพี่น้องไอ้ฮอดเฮือนฮอดชานเรียบร้อยแล้วบาดนี้
เออ
อ่าฮอดเฮือนถึงชาน
ไปตอนกล้วยท่อนหนึ่ง
ฮะ
ตอนกล้วยท่อนหนึ่ง
เจ้าไปหากระดูกหมูหรือบืนนี่
ก็คักเนาะแกงรถ
อ่าเก่งใช่ปะเด้อ
เมื่อไรกันแม่มดบ่น
ฮะ
ๆแล้ว
แม่มดบ่นอย่างยาวนี่
แต่เหงาอันเนาะ
บ่มีมาฮอดนี่เนี่ยฮอดประมาณวังนี้แหละวันนี้ไปนี่เออ
นี่อะไรแต่ช่วงนี้ นี่กับนี้
ม
แต่ก็ได้ไว้แต่ก็หม้อนึงนั่นครอบครัวนึงน่ะอิ่ม
โอ้ยโอ้ยสำนี่นะกินอิ่มเบิดเป็นครอบครัว
เหลือ เหลือเฟือ
เหลือเฟือ
โอ้ยได้
อืม
เจ้ากระดูกหมูมาใส่นี่เต็มระบบแล้วแหละ
ฮอดได้กับน้อง
อืมเจ้าจะกินลายกับชื่อกระหมูกระดูกหมูจักห้าโลฮะ
ผักรถ
เอานี่ใส่เนาะ
นัวได้แซ่บได้นะ
โอ้ยเก่งเก่าเก่งวายแล้วเนาะ
อืม
ไปไปไป
ไปหนาวไปฮอดบ้านละไปไปพักผ่อนพักผ่อนโดย
ไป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 
ใจลายเด้อ
พ่อกันไหม
พี่น้องเอ้ยฮะ ปืนก่อนจะไปทางอื่นนะปืนต้องเอารถอาชีพก่อนนี่
โอ้ยไปเห็นหลายอย่างเลย
นี่เออ
ไปต่อสายกล้องเนี่ย
สายกล้องก็ขาด
เนี่ยไปล่างแล้วก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยก็ไปใส่นั่นหลายอย่าง
อืมอืมประจนภัย
เบรกเช็คเบรกนะ
ไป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 พี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ย หนาวบ่ลูกหนาวบ่ลูก โอ้พอไปแห้งหนาวแล้วอยู่ภูอยู่เขาแห้งหนาว
นี่แก้มลูกสาวจะเบิ่งดูแก้มลูกสาวเนี่ย
โอ้ เขียนน้อยเต้นเขาแล้วแต่
เอาเขียนมาแกง
อ่า อืมสาวหัวยอง
ลุงนี่ผมนะบอกป้าลุงเนี่ยฮะพอผมจะเป็นแบบนี้นะ
สาวหัวยึง
ป้าลุงเอ้ยผมลูกสาวว่าเตียงเป็นแบบนี้เลยเหรอดู
สาวหัวยึง เฮ็ดได้ไรบัดนี้
ผมเคยมาเป็นมาแต่เกิดเด้อเหรอ
เอาเอายังมาใช้บัดนี้ลูกมันจังสิเช้ายงยอง
ใส่น้ำมันก็คือเก้าเหรอ
ฮะ โอ้ยเนาะ
เย็นจิเจ้า
เย็นจะจ้อยเนาะพี่น้องเอ้ย
เย็นพี่น้องเลย
เอา อ่า
ใครในแต่ได้ขับรถใหญ่เมื่อพี่น้องคือสิบ่หนาวปานใด
เนาะ ทำคือรถจักรตะเกานี่ว่าวแล้วเนาะจ่าเนาะ
แข็งกระแดงหำหด
เล่นขึ้นผากคุณจักติ
หำหดแท้พี่น้องหนาวเลยพี่น้อง
เพิ่นว่างูกระโดดอยู่ใช้อยู่นะ
อืม
พี่มันตกอยู่พี่
อ๋ออันอันอันของเจ้า ใส่อันนั้นแล้ววะฮะ
เข้าไปส่งประธานนี่เนาะ
เขาไปส่งประธานอยู่
ปอ ต
เขาไปส่งประธานนี่บ่
บ่ค่อยเขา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 ว่า อยู่อยู่อยู่หม่องไอ้
เฮ้ยบ่เป็น บ่เป็นหยังดอกใกล้ๆนะ
หน้าบ่บ่หยัง
อ๋อ
ใกล้ๆนะ
คำ
บ่คำน่ะเขาว่าเพิ่นแปลงนั่นก็สบายว่าจัง
อืม
อืมเพิ่นท่านได้แปลงบ่ท่านน่ะ
มัน
ข้อยบ่ได้เที่ยวลง
ถ้าจะเก่านี่ครับเพิ่นแก้เข้านะเพิ่นแปลงได้บ่ทุนเลย
จังหวะ
อืม
แปลงไปแล้วป่านนี้
ข้อยก็เที่ยวล่าสุดก็
บอสนายสิแป้งนั่นแหละ
อ่าเพราะว่าถ้าจะเก่านะคำเลี้ยวเข้ามันไปได้สบายรถใหญ่
แต่ว่าเมื่อมันสิหมอก่อนเนาะ
หมอก็อ๋อ
ออกไปนี่ไปนั่นก็ออกไปเลยนะ
อ่า
อืม
ก็ได้อยู่เพราะว่า อ่าคืออย่างหน่อยนะมุ่นปุ้ยแล้วป่านนี้ทางน่ะเพราะว่ารถรถไทยรถไทยเพิ่นแก้เข้าเลย
เพราะว่าจะโดนเนาะเอ้า
มันเที่ยวแก้เข้านะแบบว่ามันเป็นโค้งไปแล้วนะ
อืม
ยังมานอนอยู่ โอ้ย
ถามพ่อเด้
เย็นจะ
อืมอ่าพอ
ถามพ่อเอาก็ได้ เนาะ
ว้า
เฮ้
กินได้ลูกชิ้น
ย
อ่ากินได้ลูกชิ้นนะลูก อืม โอ้อาจารย์ลากท้ายหมู่พี่น้องเนาะอาจารย์ลาว ให้เข้าส่งประธานป้องอีกเป็นขั้น
ไล่เมื่อกี้เลย
อะไร
เป็นตอน
เลย
โอ้
เอาครับ
ไป
ก็รอบหน้ารถแข่งๆแล้วจัง
เอาไปลุย
บุกรอบมานี่ มาเดี๋ยวจังจวดรถ
มั่นใจอยู่บ่
พี่น้องเนาะ
เฮ้ย
ไว้
มั่นใจเลยเนี่ยจังได้ไปเลยไปไปไป
เออว่า
เนาะ
เอ
เฮ้ย
อ
คะแนนไปไปปีนคือลงหอย เนาะลุงกะลีเนาะลุงพ่อ
เออเกิน
โอ้
จนเว้าก็บ่เตี้ยมาโอ้ยลุงนี่สุดยอดนี่ว่ะ
เนาะ เออเขาบอกหาก็ยอมรับสีมือเราอยู่
ยอมหับไดสิมือเราก็ได้เนาะ
อืม
มันไปได้เฉยล่ะ
วนขึ้นพี่น้องเอ้ย
เออของพอแล้ว ขนาดว่าคนเป็นตะหึงตะยึงก็ยังเสียวอยู่ได้
ยังยากเออ
เชียวไร
เออ
ยังยากนะ
เชียว เออข่อยยังห้อง
เออ
ยอมยอมยอมรับเราอยู่
ว่าโอ้น้ำบ่เตียง
เออ แล้วก็ฟางตายแล้วเราก็
นั่นก็ได้
ทางไหน
เนาะ แบบว่า
เออ
แม่นนี้
ตั้งใจใส่ดีได้นะ
อืม
ตั้งใจใส่ดีประธานเลย
คือเราว่าเนาะแนมแต่อาจารย์ว่าแนมแต่ว่าเต็ง
อืม อืมเราเห็นแบบไร
อืม
หมุนเท่าไหร่ไปเท่านั้น
ตามเราโลดเลย
บ่ผู้ผู้ผู้ไปก่อนยังใครอยู่อันผู้ไปน้ำ
เออตัวนี้เนาะ
แม่
หลังยังใครอยู่เนาะ
แม่นเฮาเฮาเฮาฮู้เด้เนาะผู้อยู่ทางหลังเฮาฮู้เด้เ
เข้าไปก่อนนี่ เออ แม่
แม่น
พราะว่าผู้ทางหน้านี่มันเป็นแบบใดแบบใดหั่นน่ะ
แม่นอันตรายเข้าไปน้ำหลังอันตราย
เออแต่เฮาเป็นผู้นำเด้พี่น้องเนาะ
ไหนว่าเห็นใน
อืม
เครื่องในตับไตใส่พุงรถนั่นก็พอแห้ง
โอ
อืม้
รถลุงโฮมเห็น
เนาะ
ชี้ฟ้าจังได้บ่บุญช่างเป็นแท้ตัวไปไล่บ่บ่ไปใช่ใช่ใช่พุ่นล่ะช่องหาสิเด้
อ่า
เออวับลงไปบาดนี้เออ
บ่จะมองหัน แบบอนาลีเนาะ
โอ้
แบบประมาณ
แม่น
ขึ้นมา
อ่าแปดสิบองศาโหจักกันนะ
ลงสิเลย หัวซักกระดิกลง
หัวซักกิจิกลงเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า หนักๆเนี่ยที่ว่าปิ่นท้องแล้วจ้ะ
แม่น
เนาะว่า
อืม
ตอนของ
ไหนลูกว้าโตผู้
ยังล่ะ
ผู้โอ้ยโอ้
ลากกระเป๋าลงมาให้พ่อบาทนี่เอ้า
โอ้
โอ้
เอ้ย
เก่งแท้นี่เอาเอาเข้ามาให้พ่อมันนี่
อ่ามาพี่มาพี่ มามา
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อ้า ฮึบ
อุ้ย
ฮึบเก่งแค่นี้
พี่น้องเอ้ย
ใช้ล่อมันน่ะ
แน่นอนนี่
ล่อบุญบัตรนี่
ลากไป
โอ้ เฮ้ย
นี่เรา
ไปใช้นะ
ไปเอาเข้าไป
ล่างได้อยู่
เอาเข้าเฮือนไปเลยลูกเอาเข้า
ได้
เข้าเฮือนพวกลูกเข้า
เฮือนพอ
เอออึ๊บเออโอ้ย
เฮือนพวก เออ
แน่นอนจะดีจ่าไปเลย
ไปเที่ยวเที่ยวต่างประเทศมาแล้วลูกสาวมารับพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาทิมเลยไป
เอามาลากของฝากต่างประเทศเลย
อ่า
ไม่ไหวแล้วเราหนักเรา
นักบ่
ได้ได้เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเฮือนไปเลยลูกเอาขึ้นเฮือน
มาลากมาลูกลากมาแกมา
ไปแก้ขึ้นแก้ขึ้น
นี
อึ๊บ่
ฮึบ
เอาเอาขึ้นได้บ่เอา
ฮึบอู
ได้เวียกได้งาน้เนาะ
เก่งอยู่เลยนี่แก้ขึ้นแก้ขึ้น
เอาเอาเอา
หนึ่งสองสาม อึ๊บ
จึกจักมารับต้น
ไอ้ล่ะขึ้นกันมานี่
เอาดึงบัดนี้
เอาขึ้นฮึบ
อึ๊บ
ฮึบ
เอา
เอ๊บ
ขึ้นได้นี่มันเก่งเอา
ฮึบ
อ๋อเก่งได้เราเก่งได้นี่
อึ๊บ เอาขึ้นก่อนขึ้นก่อน
นี่
อึ๊บเอาบัด
โอ้
นี่
เอา
ดึงขึ้นมาเลย
อึ๊บหนึ่งสอง
ขึ้น
เฮ้ย
สาม
ดึง
จับเขามาดึง
เอา
อึ๊บ
กันเลย
เบิ้ง
เฮ้ย
อุ้ย
เบิ้งโอ้
ฮึบ
อุ้ย
โอ้
ฮึบ
โอ้ให้กำลังใจเนาะ
อึ๊บ
เอ
เอา
อ
เออถอยไปถอยไป
ไล่นะเด็กเก่าไล่นะ
ถอยไปเออถอยไป
ดึงขึ้น ฮึบถอย
ใกล้ใกล้แล้ว
เอา
ฮึบ
ใกล้แล้วโอ้
ถอย ถอย
ฮึบ
ถอยอีก
ดึงกันดึงละ
ดึง
ถอยหลัง
ดึงแห้งลูก
ลังมาลังลังลังมา
ดึงแห้ง
สิมีคนได้แบบนี้
โอ้เรา
ย่อย่อก้นได้หายวิธี
เอา
โอ้
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นลูก
เอากันแล้ว
เอาใช้ความสามารถเฉพาะตัวอึ๊บ
โอ้
โอ้
สุดยอดสุดยอดเก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่งเยี่ยม
เยี่ยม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 ยกโป้ยกโป้
คักคักคัก
ลากไปนี่ลากไปนี่ลากเบิ่งดู
ลากขึ้นชมพี่น้องเลย
คนเลย
นี่นอนลีนี่
เออ
นี่ดิ
เออ
เอา
ไปวันนี้
ไปบาทนี่เฮา
เออ
เนี่ย
เออเอา
ลากไปเลย
ไปเลย
บายน้ำบาทนี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก
บาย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 พ่อ
เออบ๊ายบาย
ว้า
บายเนาะ
เออไปบาทนี่
บายในมือน่ะบายเห็นไหม
ไปแล้ว
ไปบำบำพี่น้องเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แน่นอนเลย
แน่นอนแน่นอน
เอาไปซักแล้ว
ลูกสาวมาหลับมันนี่ก็มีแห้งได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เอ้ย
ลูกสาวเจ้าได้ใช่
โอ้ลูกสาว
เรียบร้อยแล้วป่านนี้
รับแล้วบันนี่นะรับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม ไปไปสันอันนั้นเพื่ออ่าไปส่ง
โดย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 
ทานป้องคอยไปคอยมาเด้อ
นะ โดย
พี่น้องเอ้ยไปไปพี่น้องเอ้ย
เอาเอาไปพ่อ
โอเคได้แล้ววะขับรถขับล่างกันได้
ได้แล้วได้แล้วโอเค่แล้วละเออ
อา อ่าอ่าอ่าไปไปคอยไปคอยมา
ไปไป ไปเด้อพี่น้องเด้อเอาสบายดีเด้
โดยสบายดีสบายดี
อพี่น้องเนาะ ไปขึ้นประธาน
อ่าโดยโดยโดยไปไปเป็นประธานเก่าเจ้าเนาะ
เก่าคือเก่า
เอ้ยเอาเอาเอาเดินทางปลอดภัย
เอาไปเลยเด้อไปเลยเด้อพี่น้อง
โดยโดยโดยค่อยไปค่อยมา พี่น้องเอ้ยอ่า ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า
มาพี่ลง
จานลาวฮะไปบายไปบายไปเชียวด้วย
บาย
ใช่นะพูดนะ โอ้ยเนาะ
แล้วแล้ว
ไปไปเจ้าเพื่อนนับปนาวบ่ดอก อืม ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ามึงงูมาทางนี้อยู่
เอาไว้เลยค่ะ
อย่าไปทางทางหง ตาที่พี่น้องเอ้ยพอเฮงแล้วพูน เพื่อที่
วนพูดอีกเนาะ
เพื่อที่โค้งไปส่ง ทานป้องอีกพี่น้องเอ้ยเพื่อจะฮอดบ้านแล้วเที่ยงคืนพุ่นปะจ๊ะ
เอาไปใส่ลงอันไว้อันไว้
อ่าเจ้าท่านได้นอนบ่ลูก
จะมุ่ง
อ่า
สี่ทุ่มเลย
เสียงหัว
โอ้โห
ทู
ไปไปไปกินลูกชิ้นไปมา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 บริบริบริ
ไปกินลูกชิ้นไปพอซื้อลูกชิ้นมาฝาก อืมพี่น้องเอ้ย
อ่า
กินแวะกินอยู่คิวบ่แม่นกินข้าวหรอกกินนั้น ก็เอิ้นอิหยังอยู่พี่ จุ่มจุ่มจีนนะ
อืมเติมจีน
ให้เพิ่นบ่ทั้งประตูมันจะกินฮ้อนๆลวกปากนั่นเด้ เย็นแล้วบ่ลูก
มายังฝากได้ลูกล่ะป้า
กินไหมกินไหมพอซื้อลูกชิ้นมาฝาก
มาไม่ไม่ไม่หักออกกันมาที่ยังฝาก
อื มไปไปไปนั่งกินไปพอบ้านประตูหัวก่อนเลิกนะ
เอาเลย
ไปพี่น้องเลย ไปโธ่
นี่จะน่ากินในโต๊ะในตัง
ยังกินเบียร์บ่เดืองๆ
แม่ กินเบียร์ก็นอน
โอ้ซา ซาอึพี่น้อง
อ่าขับพายขับพายเนี่ยต้องกินคุ้ม
อืม คือลูกชิ้นทอดมาฝากลูกกับบะมีไปช่าง บ่ได้เข้าในเมืองพี่น้องเลย เนาะซื้ออยู่เซโนกับบ่มีหยัง
จิบแตงก็มีนะมิว
อ่าห้านก็เปิดน้ำห้านมันหนาวพี่น้องเลย
มาถ้าดอกมา
อืม
บริม
บ่ค่อยมี ดึกดื่นฮอดบ้านแล้วพี่น้องฮอดเฮือนถึงซานแล้วบัดนี้
อ้าวมันนี่ตัวยังนี่อยู่ตัวยัง
อืม สบายดีป้าลุงก่อนบัดนี้ไหม ฮอดเฮือนแล้วพอมอดเฮือนแล้วบ่ลูก
ปเตียงมาหอดแล้วบ่
หึคิดฮอดพ่อบ่ ฮะ เรียกพ่อบ่ลุงล่ะ
เอารักพ่อนะแพงพอด้วยแล้วพอไปซื้อเค้กมาให้ได้พอพาไปขี่ดูดได้หวะ
อ่าจุ๊บพ่อ อื ม
ไปว่าไปขี่ดูดนะ
อืมได้ไปขี่รถบ่ลูก
พอเตียงมาประทานลอยกระทงเลย
อืม
ลูกสาวไปลอยกระทงสาวน้อยลูกสาวน้อยลูกสาวใหญ่
ไปเป็นร้อยน้ำหลังก็ได้
<laughs> ลอยใจอยู่อยู่
ไป
เยี่ยแบบมันดีอ่ะ เนี่ยนั่ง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 
พ่อก็ไปลอยคือกัน
ลอยกลางป่าว่ะ
อ่าลอยอยู่ภู <laughs> อองลองอองลองอยู่กับประธานป้อง
ไปลองลอง ลอยลองลองเลยพอ
เกือบลงภูบ่ได้ เกือบรถลงเฮิมลงภูเว้ย
บ้านบ่ได้เคยไปเทื่อบ่
บ่เคยไปเทื่อ ไปก็ลงทางไปพี่น้องเอ้ย
เออ
อ่าบ่ถ้าเฮาเตรียมไปก็ใครอยู่บ่ได้เตรียมเต็นท์เตรียมหยังบ่ได้หยังหยังเลย
อะไร คนมันยังดุทิ่มเนาะ
ยังบ่มีข้าวมีน้ำกินก็พอแฮง อ่า
ถือบวชถือมวยไปได้ใครเนาะ
แม่นถ้ามาถือไปเฮานั่นก็แบบว่านั่นอยู่
มีหม้อหนึ่งหม้อแกงนะ
อืมมา
เพราะว่ามันมีแต่ข้าว
อืมแซ่บ
เบิ่งเบิ่งแม่ชิมเบิ่งมันยังตัวนี้
เต้าหู้ ฮะแซ่บหรือเต้าหู้หมูบ่
เบิ่งให้แม่ชิมเบิ่ง
อืม
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ อืม
เพิ่นคือใส่ขิงเนาะ
ครับ ฮะ สบายดีครับ
สบายดีป้าลุงบ๊ายบาย
ไปไปลุงบ๊ายบายครับเหมือนปะ อืมเชื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ขอโยกินข้าวกินน้ำกันแบบนี้ ขอเจงกินมาแล้วแหละเนาะ คือลูกชิ้นมาผักลูก อืมบ๊ายบายแล้ว นะ มาจะมามาเป็นบ๊ายบาย สบายดีป้าลุง
แพงพอนะ
อืมโอ้ย
กำลังใจแบบอยู่
อืมกำลังใจ กำลังใจป่ะ
อืมง่าย
อืมกินฮอดพ่อบ่ลูก อืม ปวด ชึงลืม อืมอ่ะพี่น้องเอ้ย ไปพอเตียงขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนฮอดซานเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ ก็สิขอตัวหาพักหาพรพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ อ่าที่ติดตามรับชม อ่ะโดยโดยโดย ลากไปใช้นะพ่อมาเฮือนอะไรกับผู้เอาไปให้เมเจ้าเอาไปให้เมเจ้าชักแล้วบัดนี้ อ่าสามมื้อสามคืนแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีเป๊ะได้เสื้อผ้ากะ อ่าไปซักบัดนี้ เก่งขนาดลูกสาวก็ได้ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ยที่ติดตามรับชมทั้งบ่เตียงในทีมงานไปตะลุย ป่าในครั้งนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเกือบเอาชีวิตบ่รอดพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอบบุญขอบคุณในหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนและก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคน ที่ฝากเงินฝากคำให้ซื้อเครื่องซื้อของไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวเมืองเซโปนในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยขอให้อยู่ดีมีแฮงบุญค้ำนำสู่บุญค้ำนำส่งเนาะตลอดปีและตลอดไปเบิดสุขุทุกคน สาธุเนาะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนนะเด้อพี่น้องเอ้ยพ้อกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่พี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่า สำบายดีบ๊ายบายเบิดสุขุทุกคนพี่น้อง